ให้พี่เขานะคะเป็นคนวิ่งน้ำเนาะน้องฝนเป็นคนจับค่ะวันนี้เสียสละมากเลยนะคะปลาไซนี่คือสวยนะคะอุ้ยมาจากเป็นตัวลายๆด้วยค่ะโอ้นี่เลยค่ะ ปลานะคะอันนี้สวยมากใสมากเหมือน ทรายเหมือนหินเลยนะคะจะเป็นแบบนี้ นี่ปลาเขามันก็อยู่แบบนี้ค่ะนี่ปูมาจากตัวมันจะไม่ใหญ่นะคะวิ นี่ แล้วก็จะเก็บไปเรื่อยๆแยกกาหาอยู่นะคะ
โอ
ตัวนึง
้
มันจะอยู่ใต้ภูหญ้านี่
เนี่ยจะกูจะไปจ้ะ
จะดิ้นไปไหนอยู่ไหนเอ่ยว้ายตกใจหมดนี่
เนี่ยเนี่ยปะทอ
ผลหัวออกมาได้ไงโอ้โหจะว่ายน้ำไปไหนคะเนี่ย
ตัวใหญ่
นี่ มากินข้าวด้วยกันค่ะนี่แหละค่ะเนื้อปลานุ่มๆสด เอาบุญดาสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Namfon Khondoi นะคะวันนี้น้องฝนก็พาครอบครัวนะคะ ร่วมกับชาวบ้านนะคะในหมู่บ้านค่ะเราก็จะมาหาปลานะคะแล้วก็ที่สำคัญคือ ช่วงนี้เนี่ยน้ำกะลาแห้งพอดีนะคะเหมาะแก่การจับปลามากๆเลยค่ะไม่รู้ว่า หมู่บ้านไหนนะคะจับปลาเหมือนบนดอยหรือเปล่านะคะวิธีการจับปลารอบนี้เนี่ยก็เหมือนเดิมนะคะคือเราจะเปลี่ยนทิศทางน้ำนั่นเองนะคะ <laughs> ก็คล้ายๆกันหมดเลยนะคะวิธีจับปลาดั้มเดิมของคนลาหูแล้วก็หลายๆชนเผ่านะคะก็น่าจะคล้ายๆกันเลยค่ะวันนี้ก็มีท่านเด็กทั้งผู้ใหญ่นะคะไว้เสียดายวันนี้น้องนามูไม่ได้มาด้วยเนี่ยจะไปโรงเรียนนะคะไปเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะว่าน้องฝนจะจับปลาแล้วก็หาปลาได้เยอะหรือเปล่านี่แม่น้ำค่ะแม่น้ำนี่ใหญ่มากปกติเนี่ยถ้าน้ำไม่แห้งนะคะโอ้โหคือน้ำมันถือแอลน้องฝนนะคะที่น้องฝนเคยมาหวาแหนะคะก็คือเป็นตรงเนี้ยและเขาบอกว่าที่นี่คือปลาเนี่ยมาจะใหญ่ประมาณ 3-4 นิ้วเลยนะคะ ไปเดี๋ยวจะจับข้างในฝั่งนี้นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยเราจะก้าน้ำเฉยๆค่ะ เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ เราก็จะไปช่วยก้าน้ำให้น้ำแห้งๆก่อนแล้ว เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันค่ะหลังจากที่น้ำแห้งนะคะ และแล้วน้ำของเราก็แห้งแล้วค่ะ แล้วก็พร้อมลุยจับปลากันได้แล้วนะคะอู้ดูแล้วเนี่ยวันนี้นี่ที่จับปลานี่คือกว้างมากเลยค่ะรวมกันกับ คน10 กว่าคนนะคะ ถือว่าคุ้มเลยค่ะ ช่วยกันร่วมแรงร่วมใจกันทำให้น้ำแห้ง น้ำเนี่ยไม่ได้แห้งขนาดนั้นนะคะ ก็คือให้พอประมาณเราสามารถวิ่งน้ำจากข้างในได้อีกนะคะ ก็อาจจะเป็นยังไงก็เป็นกำลังใจให้น้องฝนด้วยนะคะเราดูค่ะว่ามันจะมีปลาหรือเปล่านะคะ เมื่อกี้น้องฝนก็สังเกตเห็นเนี่ยปลาคือมันกระพริบกระพริบอย่างนี้เลยนะคะ เนื่องจากคือน้ำมันแห้งบวกกับน้ำใสมากน้ำเย็นฉ่ำมากเลยค่ะ ก็อยากให้พี่ๆได้มาสัมผัสกับวิถีชีวิตคนดอยมาจับปลาแบบนี้บ้านละมากเลยนะคะมันเป็นยังไงอย่างนี้เนี่ยค่ะ ถ้าพี่ๆได้มาสัมผัสเองเนี่ยจะรู้เลยค่ะ ว่าบนดอยคือ อยู่แล้วบนดอยเนี่ยน่าอยู่มากเลยนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปช่วยน้องฝนไปจับปลากันเลยนะคะ วันนี้จะเป็นยังไงค่ะ หลังจากที่น้ำแห้งแล้วนะคะ เราก็จะใช้ขาหรือว่าอุปกรณ์ที่เราเตรียมมาแบบนั้นนะคะเราก็วิ่งน้ำเปลี่ยนให้น้ำมันแห้งๆนะคะ ไม่ใช่เปลี่ยนแล้วค่ะ ก็ให้พี่เขานะคะเป็นคนวิ่งน้ำเนาะน้องฝนเป็นคนจับค่ะวันนี้เสียสละมากเลยนะคะ <laughs> เป็นคนจับเฉยเลยค่ะมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าปลาเนี่ยมีหรือเปล่านะคะ โอ้โห น้ำแห้งมากเลย แต่ว่ายังไม่เห็นปลาเลยนะคะ เนื่องจากว่าน้ำมันขุ่นเนาะเดี๋ยวให้พี่เขาช่วยๆกันเอาว่ายน้ำให้มันแห้งๆอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็มาดูน้องฝนจับปลาค่ะ
โอ้ตัวก็ ตัวก็
เมื่อกี้ก็ช่วยๆกันจับแล้วครึ่งหนึ่งนะคะ ก็ยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งค่ะ ค่ะพี่ๆนี่ปลาสวยมากเลยนะคะ ที่นี่เนี่ยมีทั้งปูมีทั้งปลานะคะ น้ำแห้งแล้วเนี่ย เห็นไหมปลาไซนี่คือสวยนะคะอุ้ยมาจากเป็นตัวลายๆด้วยค่ะ โอ้นี่เลยค่ะ ปลานะคะ อันนี้สวยมากใสมากเหมือน ทรายเหมือนหินเลยนะคะ จะเป็นแบบนี้ปลานี่มันจะมีหลายชนิดเลยตรงนี้เขาวิ่งน้ำแห้งแล้วดูปลาช่อนตัวเล็กก็มีนะคะนี่จะอยู่ใต้ภูไม้อย่างนี้ค่ะ โอ้ยอยู่ไหนแล้วอ่ะ อันนี้จะเป็นตัวเล็กเนาะจะไม่ใหญ่มากเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ น้ำแห้งแล้ว จับปลาก็เริ่มง่ายแล้วค่ะ ไม่ยากแล้วนะคะ
那
ไม่พ้นฝีมือ
这边，
นกฝนแน่เลยวันนี้เนี่ยโอ้ย
他妈给他妈拍。
ดู นี่ปลาเขามันก็อยู่แบบนี้ค่ะ ถ้าน้ำแห้งสนิทแล้วจะเห็นหมดเลยนะคะปลาอยู่สุไหนสุไหนนะคะ ปลาเหลือแบบนี้ค่ะ มีปูเยอะเหมือนกันนะคะอุ้ยนี่ปูมาจากตัวมาจากไม่ใหญ่นะคะอุ้ย นี่
เลย
แล้วก็จะเก็บไปเรื่อยๆแยกกาหาอยู่นะคะ ปลาตอนนี้เนาะก็แบ่งเป็นท่อเป็นท่ออย่างนี้ค่ะ ปลานะคะมันก็จะอยู่ใต้ซอกหินอย่างนี้ค่ะ เราก็ต้องค่อยๆหานะคะบางครั้งเราก็
No
เจอกับสิ่งที่เราไม่อยากเจอนะคะ
เฮ้ยกูที่คิดเขา
นี่ น้องฝนก็ได้แล้วนี่ปลาโนอยู่นี่นี่เหรอนี่ เนี่ยปลามันก็จะนอนอยู่แบบนี้นะคะ พอที่น้ำเนี่ยอุ้ยสองตัวไม่ใช่ตัวจุน นี่ปลาช่อนตัวนี้ก็นอนอยู่นะคะ
เนี่ย
โอ้โหดู
你这就说，哎，
โอ
哦，出布呢，
้ ปูก็
呢布，
เยอะมากเลยเนี่ยปู
มี
ธรรมชาติเลย
哎，他布也白讲的，
โอ้โหปูอะไรเยอะเลยมันจะอยู่ใ
เนี่ยปูเยอะมากเลยเนี่ย
นี่ปาดาลานี่
ต้ก้อนหินนี่
นี่
นะ
นี่
อุ้ยที่พี่ชัยอ่ะ
นายโยนี่ นี่抓不抓起来了？
โอ้ โอ้
哦，
ตัวนึง
กาข้อ
มันจะอยู่ใต้ภูหญ้านี่
人家这个也白讲。
เอา
จะดิ้นไปไหน นี่โอ้โห ได้แล้วนะคะเป็นไงฝีมือน้องฝนจับปลาเนี่ยใช้ได้ไหมคะ จ้ามไปจับปลาได้นะคะ <laughs> แต่ถ้าจ้ามไปจับปลาได้แค่ตัวเดียวพอได้ตัวเดียวแล้วก็ปลานี่คือเขาจะหนีไปก่อนเขาน่าจะกลัวนกฝนแน่เลยนะคะอุ้ยนี่อุ้ยเต็มไปหมดเลยนะคะปลา
哎，哎，都这个别家过去，
เฮ้ยเอาละ
โอ้โห
你，
มีแต่ปูอ่ะปูเยอะปลาก็สู้ปูไม่ได้เลยนะคะปูจะเยอะมากแล้วปูเนี่ยจะอร่อยค่ะ
对，你。
การใช้ชีวิตในบนดอยก็จะไปแบบนี้เลยค่ะการอยู่หากินตามธรรมชาตินะคะก็จะสนุกค่ะเหมือนเป็นการพักผ่อนหลังจากที่ไปทำงานต่างๆหรือว่าไปทำงานที่อื่นกลับมาอย่างนี้นะคะเขาเลย โอ้ดู มันจะอยู่ ใต้ภูมิอะไรต่างๆนี่ปลาก็จะออกมาค่ะพอน้ำแห้งนะคะ โอ้ จะเป็นปลาช่อนน้อยนะคะ โอ้นี่เป็นยังไง จับได้อยู่นะคะน้องฝนก็จับปลาเก่งอยู่ค่ะชมตัวนิดนึงเพราะว่าไม่มีใครชม นี่ ก็จะหาไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะหลังจากน้ำแห้งเนาะ โอ้ ไปไหนหมดแล้ว ปลาอยู่ไหน
啊！
ปลาอยู่ไหนเอ่ย
哦，
ว้ายตุดไปหมดนี่
来来来来，不错，
ผลหัวออกมาได้ไงโอ้โหจะว่ายน้ำไปไหนคะเนี่ย
ตัวใหญ่
นี่ ปลาแบบนี้ค่ะ เป็นอันนี้นี่คือน่าจะเป็นตัวแม่หรือเปล่าไม่รู้ ค่ะ โอ้โหไม่เป็นไร
我都给这个家不哦出来，那翻飞叫你，我都发这个呢，哎。
เลย เอาใส่เข้าไปเลยอ่ะเนี่ยเป็นแบบนี้เลยค่ะก็สนุกสนานไปนะคะกระหาปลา
那不是了，我都不有嘛你，我买， <laughs> 还是乖。
เนี่ยมาดูตะกร้าค่ะ โอ้โห ดู เราหาช่วยกันหารวมกันกับพี่เขานะคะทางหมู่บ้านนะคะไม่ใช่ทางหมู่บ้านนะคะ10 กว่าคนค่ะช่วยกันหานะคะแล้วก็ใส่ไปอันนี้คือ หาปลาแป๊ะๆก็จะเต็มตะกร้าแล้วนะคะตะกร้าเขียวค่ะไม่ใช่ตะกร้าที่น้องฝนจะใช้อยู่แล้วเดี๋ยวตะกร้าน้ำแล้วก็ วิ่งน้ำอีกรอบนึงค่ะให้น้ำมาแห้งแล้วก็เดี๋ยวจับคล้าอีกค่ะเป็นยังไงคะสนุกไหมน้องฝนว่าสนุกนะคะการหาปลาแบบนี้เนี่ยเป็นการพักผ่อนค่ะถ้าเรามาหาปลาเสร็จแล้วนะคะเราก็จะง่วงนอนนะคะจะง่วงนอนใช่ไหมแต่ก็คือจะสบายมากเลยค่ะนี่คุณแม่ลูกเป็นยังไง
นี่
พักก็เลย
มาที่แค่หมวย
พักแค่นั้นเลย
ลูกหัว 吹
โอ้ดู
发，นี่
ผู้ชายอ่ะ
也有你，
พักที่พักแค่ละเลย
我这靠，我靠开了没？
โอ้โหแค่เต้เลย
我吃那那走了过去，吃那那边我靠家了没？
นึกว่าภาษาว่าพี่จ๋าที่บอกว่าอยู่ในรูมันจะใหญ่ไหมรูไม่ใช่นี่ปลากระสานอยู่โอ้เบื่อหมดแล้วอย่างนี้ค่ะเว้ย
นี่ 爸，我要没想你。
เบื่อหมดเสร็จไม่เจองูนะคะเจอแต่ปลาค่ะโอ้ยมาต้องเจอแต่ปลานะคะงูนี่คือเราไม่อยากให้เจออยู่แล้วค่ะ นะวันนี้มันจะตื้นๆนะคะหลังจากการน้ำเสร็จมา
对了会，好好吃会，来，
โอ้ยจะปลา
马上马上，
ปลาช่อนะคะปลาช่อปลาช่อ
我要来了，
มา
跑跑跑，在跑。
โอ้ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มากดู
这么好带你，
โอ้โห
我别得哭啊！
ดู ขักกันเลยโอ้นี่
เข้าไปในรูแล้วมา
เจอละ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  โอ้ โอ้หน่อให้สาวได้จับปลา โอ้ยปลาช่อตัวใหญ่เลยได้แล้วได้แล้วได้แล้วนี่โอ้ ได้ละได้ละเมื่อกี้ได้ตัวอีกตัวหนึ่งตอนนี้ก็ได้อีกตัวแล้วค่ะ
也是他这就。
ข้างล่างก็วิ่งน้ำกันอยู่นะคะสนุกสนานเลยค่ะน้องฝนก็มาจับปลาข้างบนนะคะเพื่อที่เราจะได้ปลามาน้ำขุ่นอย่างเนี้ยปลานี่คือจะไม่ค่อยเห็นนะคะจะเห็นแค่ ตอนที่น้ำมาแห้งสนิทค่ะวันนี้ก็มีเจ้าอ้วนตัวน้อยๆมาด้วยนะคะวันนี้มาร่วมทีมจับปลาในการจับปลาวันนี้ค่ะ น้องอ้วนนะคะเป็นสมาชิกใหม่ของครอบครัวน้องฝนค่ะ ขอแช่มาเลย ปลาที่นี่ก็จะเยอะเหมือนกันค่ะดูแล้วเนี่ยถ้าเราได้จับ
啊，这些对回家好。
หลายๆที่อย่างนี้นะคะรวมๆกันแล้วเนี่ยน่าจะ เยอะ อันนี้คืออาจจะเป็นจุดสุดท้ายที่น้องฝนจับแล้วนะคะเป็น ที่สุดท้ายแล้วถ้าวิ่งน้ำแห้งแล้วนี่คือเราจะไม่จับแล้วจะพอแล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้คือทุกคนก็หิวข้าวกันแล้วด้วยนะคะไป เดี๋ยวไปจับข้างในตรงนี้อีกนิดนึงนะคะก็พอแล้วค่ะดูสภาพพี่สาวเนี่ยพี่สาวหมดสภาพไปแล้วด้วยนะคะตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวเขาแย่ปลาก็แย่ปลาค่ะมือสภาพ
หมดสภาพเลยหิวข้าว
มือสภาพไปแล้วนะคะ ปลาอยู่ตรงไหน
นี่พ่อคุย
เดี๋ยวนะแม่จับปลาเลยแม่
อุ่นปะดักรู้จับเลย
แม่จับเลย แต่ค่ะ
他是
ให้แม่จับดูนะคะชอบเก็บปูแม่ชอบจับปลานี่จับปลาอะไรชอบจับปลาอะไรแม่อะไรอ่ะ
啊，这估计看那边个俺看不个，
งาติดไข่กาสิล่ะ
你开这个我也是他，
อะไรน้องค่ะแม่
我过不了，
ค่ะ
我过够没看啊。
แม่จับปลาไม่ค่อยเก่งนะคะก็จะได้เนี่ยเนาะ
ปลาขาวน้อยอยู่ค่ะ
เป็นปลาขาวค่ะโอ
ใช่เนี่ยกู้ก็มีอยู่สองตัว
้ สองตัวเลยอ่ะ
ใช่วันนี้ยังไม่ได้กู้เลยนะคะ อันนี้สองตัวค่ะแรกเลยค่ะ ตัวแรกนะคะ
สองตัวพื้นได้เอา
นี่
ปลาเหลือปลาเหลือ
ปลาเหลือน้อยอยู่ค่ะ
อยู่ตัวไหนปลาเหลือก็มีนะคะ
นี่ได้แล้วค่ะ
โอ้ยใส่ไปเลยเขารอรับอยู่นะคะจับแล้วก็ ลาตัวน้อยๆนะคะ ข้าล่าก็คุยน้ำก็วิ่งน้ำไปนะคะ
นี่ปลาช่อนน้อย
หนูก็ล่ะ เอาวสิล่ะ ใครอยู่นะ
นี่ปลาชนน้อยตัวน้อย
โอ้ปลาช่อนน้อยก็มีอยู่นะคะ อยู่นี่โอ้มีเหมือนกันเลย วันนี้ก็ได้หลายตัวนะคะปลาช่อนน้อยจะเยอะ นี่โอ้ยไก่เราแม่ น้ำไหลลงมาแล้วคุณพ่อก็เลี้ยงไหลอยู่ข้างบนนะคะ น้ำไหลลงมาแล้วจับไม่ได้แล้วนะคะจะได้เท่านี้เนี่ยเมื่อกี้ วิน้ำขนาดนี้ <laughs> วินานานแต่พอจับเนี่ยแป๊บเดียวเลยค่ะ ผลงานวันนี้ค่ะ ที่เราจับปลานะคะ ก็ได้เยอะเหมือนกันเลยค่ะ ได้หนึ่งมื้อนะคะ <laughs> ก็ดีใจแล้วค่ะ ได้แค่นี้ก็สนุกสนานกันมากเลยนะคะ เราไม่ได้หวังว่าได้ปลาเยอะๆนะคะ เราแค่เอาพอกินแล้วก็เอาความสนุกกับ ครอบครัวญาติพี่น้องอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำเมนูกันเลยค่ะ ไปดูว่าน้องฝนเนี่ยจะทำเมนูอะไรในวันนี้นะคะ นี่เห็นไหมปลาสวยๆนะคะ สนุกมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เขากำลังเอาขี้ปลาออกนะคะน้องฝนก็จะมาแนะนำปลานะคะปลาบนดอยมีแบบไหนบ้างนะคะ เห็นไหมนี้เรามาดูปลาบนดอยก่อนนะคะ ตัวแรกจะเป็นปลาไซนะคะปลาไซเนี่ยก็มีหลายลายนะคะ มาจากไม่เหมือนกันค่ะปลาเหลือนะคะน้องฝนจะเรียกพวกนี้ว่าปลาเหลือค่ะเพราะมันจะเป็นสีเหลืองนะคะนะคะปลาทรายเหมือนกันหมดเลยนี่คือจะเป็นปลาทรายหมดเลย แต่มาจะเป็นคนละสีนะคะ สีมันจะเข้มกับอ่อนปนๆกันค่ะ แล้วก็ปลาขาวตัวใหญ่ๆ2ตัว แล้วก็มีอันนี้นะคะ ปลากระทิงหรือเปล่าถ้าน้องฝนจะไม่ผิดนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ที่บนดอยยังมีอยู่ค่ะ ปลาพวกนี้เนาะปลาสวยๆเท่านั้นเลยปลาตัวใหญ่ๆนะคะ ตอนนี้ช่วยกันทำอาหารอะไรก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูว่าน้องฝนเนี่ยจะทำเมนูอะไรนะคะหรือพี่ๆเขาจะทำให้เรากินวันนี้นะคะ ไม่ใช่น้องฝนทำเนาะให้เขาทำ ช่วยๆกันทำอย่างนี้ค่ะมาจะได้อร่อยแล้วก็สนุกด้วยนะคะไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศให้ดูแวบๆๆนะคะ
这个多真的干净。
哎，去这呀，哎，去这呀。
กับข้าวพร้อมกินแล้วค่ะ วันนี้นี่อร่อยมากๆเลยนะคะน้องฝนก็กินพร้อมกันเลยนะคะ มากินข้าวด้วยกันค่ะนี่นะคะเนื้อปลานุ่มๆสดๆนะคะ โอ้ ดูแล้วเนี่ยน่าอร่อยมากเลยนะคะ กินด้วยกันค่ะ หอมเนื้อปลาคือ มันจะนุ่มมากเลยนะคะ นุ่มแล้วก็ไม่เหมือนเนื้อปลาปานีค่ะ มันจะละเอียด มันจะหวานนะคะ ความสดของมันเนี่ยโอ้หอมด้วยหอมเครื่องปรุงที่ใส่เข้าไปหลายอย่างเลยนะคะหอมมากกินด้วยกันค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ กับปากกาสามแม่ล่ะ
หนึ่งจ้า เขาอยากจะต้นหนึ่งจ้าไหม
ห่อเหมือนจะล่ะ
เขาหนึ่งจ้า
แม่ละเนี่ย
คือจ้าหรอ
ไม่จ้าอร่อย
ใครกันแล้วไม่เป็นการสามแม่ล่ะ
แม่จ้าอันที่พอชักหล่อเลย
ไม่จ้าหรอ
คือเลยแม่ที่แม่จ้า
ยังไม่ได้ชิมเลยค่ะ
เป็นยังไง
ว่าชอบ อร่อยอยู่ปลา
เปลี่ยนคำพูดหน่อยได้ไหมอร่อยอยู่ไปอย่างนี้ดิปลาบ่อยละที่จะบอกว่าเนี่ยไทยข้อ
มาส
ใช่แล้วนะคะ อร่อยค่ะ วันนี้กับข้าวก็ อย่างเดียวกับข้าวอย่างเดียวนะคะ บวกกับบรรยากาศด้วยมันได้บรรยากาศอะไรเปลี่ยนสถานที่กินข้าวอย่างนี้นะคะโอ้โหบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ข้าวก่อนนะคะ ข้าวก็เย็นแล้วค่ะ วันนี้เนี่ยกับข้าวก็อร่อยมากๆเลยนะคะ ได้บรรยากาศมากๆเลยค่ะ ก็เปลี่ยนบรรยากาศด้วยนะคะ จากที่เรากินข้าวที่บ้านใช่ไหมคะเราก็เปลี่ยนบรรยากาศมากินในข้างน้ำแม่น้ำหรือว่าน้ำห้วยแบบนี้บ้างก็อร่อยค่ะ อร่อยเป็นพิเศษเลยนะคะ อย่างหนึ่งคือวันนี้เนี่ยเราร่วมแรงร่วมใจกันมาจับปลาก้าน้ำอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็การจับปลาอย่างนี้เสร็จนะคะ ที่สามค่ะเนี่ยตอนกลางคืนตอนที่เรานอนนะน้องฝนบอกกันเลยว่าหลับสบายตอนเช้าเนี่ยไม่อยากตื่นเลยนะคะ ก็อยากให้พี่ๆเนี่ยได้มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้บ้างนะคะ ใน ที่นี่ก็ยังมีปลาอยู่นะคะ ก็จะกล้าน้ำจับไปเรื่อยๆ อย่างนี้ก็ได้ค่ะ ดู คุณดอยนะคะที่เขาจับปลาเนี่ยเขาก็แค่จับแค่พอกินนะคะ ไม่จับเยอะค่ะจับมื้อเดียวอย่างนี้นะคะ ก็สนุกไปค่ะ วันนี้น้องฝนก็ขอไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปนี้นะฝนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวน้อยคนนี้ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้น้องฝนด้วยนะคะ เพื่อรับชมคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย